สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Mecha BREAK นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเล่นโหมด Mashmak ก็เป็นโหมดที่เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรต่างๆในเกมนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าเงินที่เอาไว้ซื้อหุ่นยนต์นะครับผมค่าเงิน cash เนาะซึ่งตรงเนี้ยอันนี้ผมต้องแจ้งเตือนไว้ก่อนเลยว่าในอนาคตถ้าเกมมันไม่ได้เปิด demo หรือมันเปิดจริงแล้วนะครับผมมันอาจจะเอาเงิน cash ที่อยู่ในตรงนี้ออกได้นะครับผมซึ่งปัจจุบันตอนนี้ยังฟาร์มได้อยู่นะครับแต่ในอนาคตก็ไม่แน่อาจจะเอาออกนะแล้วก็อีกแต้มหนึ่งก็คือแต้มต่อสู้นะครับผมที่ drop สำหรับในโหมดนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับในโหมด Mashmak นะครับผมท่านผู้ชมสามารถกดข้างๆต่อสู้ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วท่านผู้ชมก็สามารถเลือกโหมดตรงข้างบนนี้ได้เลยเนาะมันจะเป็นโหมดที่เป็น พี วี พี ปกติเนาะที่ท่านผู้ชมเล่นประจำแล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดฟาร์มก็คือ Mashmak อันนี้ตัวนี้เนาะทีนี้ตัวของโหมดเนี้ยมันจะกึ่งๆ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะครับผมก็คือ
本作戦の目標は、
มันจะให้คุณเนี่ยลงไปใน map ตรงนี้นะครับผมคุณก็ไปตีหุ่นตี
マシュマークに点在する平野戦線の各拠点を占圧し、
bot ตีอะไรพวกเนี้ยฟาร์มของขึ้นมาเนาะ
敵勢勢力をできるだけ排除することです。
ทีนี้พอเวลาเราฟาร์มของไปเรื่อยๆเนี่ย ไอในส่วนของการออกจาก map นี้นะครับผมมันจะมีเป็นจุดๆไปนะครับซึ่งเราจะต้องไปแย่งกับคนอื่นอีกทีหนึ่งนะครับผมก็
敵が配置した多数の地層破壊マシンにより、広範囲にわたるイーアイシーパルスストームが発生します。
มันอาจจะมีพี วี พีหน่อยหนึ่งในการเล่นโหมดนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณออกจากใน
イーアイシーパルスストームに入ると、
map นี้ไม่ได้นะครับผมของที่คุณ
機体は継続的なダメージを受けます。
หามาใน map ตอนในเกมนั้นอ่ะมันก็จะ
できるだけ離れて行動しましょう。
หายไปหมดเลยนะครับผมจะได้แค่เพียงแต้ม อี พี เท่านั้นนะครับผมประมาณนี้เนาะ
目標の任務ポイントを入手次第、
ต่อมาในส่วนที่น่าสนใจก็คือจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ที่
脱出して。
drop นะครับผมส่วนใหญ่มันก็จะ drop พวกกล่องพวกค่าเงินอะไรพวกนี้เนาะพวกกล่องเสบียงนะครับซึ่งในกล่องเนี้ยก็จะมี drop ในเรื่องของตัว mod นะครับผมที่เอาไว้ใส่หุ่นเนาะแล้วก็ค่าเงินที่เอาไว้ ใช้งานในตัวเอซื้อหุ่นนะครับผมอ่าประมาณนี้ แล้วก็จะมีกล่อง coin ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นกล่องทองเนาะซึ่งตอนนี้ผมเปิดไปหมดแล้วก็จะเหลือแค่นี้ นะครับแล้วก็หลักๆก็จะเป็นการฟาร์มแต้มต่อสู้เพื่อเอาแต้มต่อสู้เนี่ยไปแลกกับ skin ในร้านค้าเนาะไม่ว่าจะเป็น skin ทองตัวละคร skin rare skin ลายหุ่นนะครับหรือว่าจะเป็น skin อาวุธของตัวแพนเทอร์แล้วก็อลิสเนตนะครับผมซึ่งปัจจุบันมีอยู่สอง skin ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skin เนี่ยมันจะต้องใช้ชิ้นส่วนทั้งหมดแปดอันด้วยกันเนาะก็จะเรียง number กันเลยนะครับผมเอามาในการทำ skin เนาะซึ่งปัจจุบันนะครับผมในร้านค้าเนี่ยมีอยู่แค่สองตัวนะครับผมแล้วก็มีแค่สามชิ้นเท่านั้นตามนี้เลยนะครับผมซึ่งอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเอ้ยซึ่งอีกสี่ชิ้นที่เหลือนะครับผมเราจะต้องรอให้ร้านค้าตรงนี้ refresh รายวันแล้วก็สุ่ม skin ที่เราจะเอาขึ้นมาส่วนไอ้ส่วนชิ้นส่วน part อะมานะครับผมเราถึงจะแลกได้เนาะเพราะฉะนั้นในโหมดนี้นอกจากจะต้องมีตัวของแต้มต่อสู้แล้วนะครับผมก็จะต้องรอดวงที่จะสุ่ม drop ตรงนี้ด้วยนะครับผมในตัวร้านค้าเนาะซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าในตอนนี้เป็นในเกมของ demo นะครับผมในตอนเปิดจริงก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแต้มต่อสู้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งมันจะให้เราเก็บ limit ได้แค่เพียง หกพัน เท่านั้นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เก็บไม่ถึงหรอกนะครับเพราะว่าไอ้แต้มต่อสู้เนี่ยมันเก็บยากมากนะครับผม หลักๆแล้วนะครับผมตอนที่ผมจะฟาร์มแต้มต่อสู้เนี่ยผมจะเอา ในส่วนของ ตรงนี้นะครับผมผมจะเอาเน้นในส่วนของกล่องม่วงนะครับผมเพื่อเอามาขายนะครับผมเอามาขายเราจะได้ในส่วนของแต้มต่อสู้กันเนาะประมาณนี้ที่จริงมัน drop หลายอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแปลนอาวุธนะครับหรือว่ากล่อง mod อะไรพวกนี้นะแต่หลักผมก็จะฟาร์มพวกไอ้แปลนอาวุธกับไอ้นี่แหละเพราะว่ามันได้ตังค์เยอะดีนะครับเอามาแลก skin เนาะ อ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมแลกไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมทำการขายสักประมาณสี่กล่องแล้วผมซื้อให้ท่านผู้ชมลองดูนะครับอันนี้ผมลองแลกเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ พอแลกเปลี่ยนแล้วนะครับผมเราได้ตัวของไอ้นี่มาครบแล้วเนาะเราก็สามารถซื้อ skin ที่เราต้องการได้เลยนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมก็จะซื้อในตัวของอันนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมลองซื้อ นี่ประมาณนี้นะครับอันนี้ จะเป็นในส่วนของ ชิ้นส่วน skin แล้วนะครับผมอันนี้บอกก่อนสำหรับใครที่อยากรู้ว่า skin มันเท่แค่ไหนท่านผู้ชมสามารถกดมาดูได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นหอกไฟตามนี้เลยเนาะพอเรามีแล้วมันก็จะขึ้นตามนี้ นะครับอ่ะอันนี้ของตัว Panther นะครับผมประมาณนี้เลย นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นโหมดวิจัยอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ supply เสริมที่เวลาเราเล่นในโหมดของตัว Mashmak นะครับผมก็ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกอุปกรณ์เพื่อไปเล่นข้างในได้นะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเป็นตัวของปืนนะครับหรือว่าจะเป็นยานเพื่อเอาไปใช้เล่นต่างๆนะครับผมซึ่งปัจจุบันผมก็ปลดยานมาแล้วสองอันนะครับอันนี้แนะนำเป็นคร่าวๆนะครับผมในส่วนของยานเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเลือกได้เลยว่าชอบยานแบบไหนนะแต่ผมไม่แนะนำให้ปลดยานในส่วนของ sniper นะครับผมเพราะว่ายาน sniper เนี่ยเล่นค่อนข้างยากเนาะกระสุนมันโหลดช้านะครับผมมันก็เลยทำให้เล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ปลดยานตัวนี้มานะครับส่วนอีกสามอันนี้ที่ผมจะไม่เคยเล่นเนาะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมอีกสามยานเนาะแต่หลักๆนะครับผมที่ผมเล่นเป็นประจำเลยยานผมจะเอายานไอตัว Rocket Launcher ตัวนี้มานะตัวนี้อาจจะยิงเป็นแบบกระสุนปืนใหญ่นะครับผมก็ reload ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นยานเนาะอยากบู๊นะครับผมเราก็สามารถที่จะหาแบบแปลนอาวุธนะครับผมมาปลดล็อกอาวุธต่างๆพวกนี้ได้แล้วก็มาเล่นนะครับผมปัจจุบันผมก็เล่นอาวุธตามนี้อยู่นะครับผมเป็น sniper แล้วก็ปืนใหญ่อันหนึ่งนะครับ อ่ะก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับทีนี้ในช่องของการเลือกอาวุธนะครับผมเอ้ยเลือก AirDrop นะครับผมตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมยังเวลน้อยอยู่ท่านผู้ชมจะใส่ได้แค่สองช่องนะครับผมในส่วนของตัวยานเนี่ยมันจะบอกอยู่เนาะว่ามันกินทั้งหมดสองช่องด้วยกันถ้าเราเลือกยานนะครับผมเราก็จะไม่สามารถเอาอาวุธตรงนี้มาเล่นในโหมดนี้ได้นะครับผมฉะนั้นเราก็จะต้องฟาร์มเวลไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมเล่นในโหมดนี้ให้ดูก่อนนะครับผมว่าในการเล่นโหมดนี้เนี่ยเราควรจะต้องเอาของประเภทไหนนะครับผมแล้วก็ควรจะต้องเล่นยังไงนะครับผม หลักๆแล้วตัวที่ผมมักจะเล่นในโหมดนี้นะครับผมผมจะเลือกเป็นตัวที่ใส่โล่ได้นะครับผมก็คือฮูริคันนะครับผมตัวนี้ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันจะมีโล่นะครับผมเวลาที่เราหนีออกจาก map เนี่ยถ้ามีศัตรูยิงเราอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถออกจาก map ได้นะครับผมจนกว่าเราจะเคลียร์ศัตรูหมดเนาะแต่ว่าถ้าเราเล่นตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถออกจาก map นี้ได้เลยก็คือกางโล่ปุ๊บแล้วเราก็กดออกจาก map ได้เลยนะครับผมก็คือเวลาศัตรูยิงมามันจะติดโล่ก่อนเนาะมันจะไม่โดนเราทีนี้หลักๆผมก็จะเล่นประมาณนี้เดี๋ยวรอเออเกมเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ landing มาใน map เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างแรกที่ผมจะทำเลยก็คือการเรียก AirDrop ก่อนนะครับผม AirDrop นี่นะครับในส่วนของเมนูต่างๆนะครับผมข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น AirDrop เนาะข้างบนก็จะเป็นเรียกตัวจรวดให้มาเก็บของนะครับผมส่วนตัวเนี้ยจะเป็นการเรียกสัญญาณเรียกตัวก็คือชุบเพื่อนนะครับผมเอาง่ายๆส่วนอันที่สามนะครับผมจะเป็นการเรียกเพื่อเอาตัวฮิวนะครับผม ก็คือเวลาในในเกมนี้ถ้าเราไม่มีตัวฮิวเนี่ยเราสามารถเรียกตัวฮิวขึ้นมาได้นะครับผม อันนี้ผมเรียก supply มาแล้วนะที่เป็นตัวของ AirDrop นะครับผม อ่า ทีนี้ตัวเกมน่าจะสอนแล้วแหละก็คือจะมีเรื่องการกด Q นะครับผมเพื่อสลับตัวโหมดอาวุธปกติแล้วก็โหมดอาวุธของตัว AirDrop นะครับผมทีนี้พอเวลาเราเล่นปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมเราลงมาใน map แล้วเราก็มาพวกบ้านพวกอะไรพวกนี้นะครับผมยิงตัวของมอนไปเรื่อยๆนะครับไอมอนพวกนี้มอนกิ๊กกี้นะครับผมมันจะไม่ค่อย drop ของเท่าไหร่นะครับมันจะไม่ drop ของเลยมากกว่านะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีมอนตัวใหญ่มาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะทำการฆ่ามันเพื่อเอาของนะครับ สำหรับในการเล่นนะครับผมเวลาที่ท่านผู้ชมเล่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูใน map ตรงนี้นะครับผมพอดีผมเอาเมาส์มาไม่ได้นะอ่ะให้ท่านผู้ชมดู map ได้เลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนเนาะไอตัว map นะครับผมที่มีตัวรูปหัวกะโหลกนะครับผมอันนี้หมายถึงว่ามีหุ่นตัวใหญ่มานะครับผมที่เป็นบอสเนาะให้เราเนี่ยเน้นฆ่าหุ่นที่เป็นบอสตรงนี้ได้เลยนะครับผม หลังจากที่เราฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับผมแน่นอนว่ามันจะ drop ตัวของ item มาเนาะ item ที่เราจะเน้นเก็บเป็นพิเศษเลยก็คือกล่องตัวนี้นะครับผมอันนี้เราจะเน้นเก็บเป็นพิเศษเพื่อเอา skin อาวุธเนาะส่วนตัวนี้มันจะเป็นกล่อง mod นะครับผมส่วนใหญ่ผมจะเก็บแค่สีม่วงนะครับผมสีอื่นผมจะไม่ค่อยเก็บเนาะเพราะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นะครับอันนี้อีกยาหนึ่งนะครับผมอันนี้ถ้าเป็นกล่องแบบนี้เก็บได้เลยนะครับผมมันจะเป็นกล่องประเภท skin นะครับแล้วก็จะมีพวกตัวของอาวุธแล้วก็แปลนอาวุธนะครับผมประมาณนี้ ทีนี้ในตอนเล่นนะครับผมให้ท่านผู้ชมสังเกตตัว map นะครับผมอันนี้ผมผมเล่นตัวที่ค่อนข้างใหญ่เนาะก็เลยบินได้ช้าให้ท่านผู้ชมสังเกต map ที่เห็นตรงนี้นะครับผมมันจะมีเวลาบอกเนาะเวลาตรงนี้ก็คือมีสองแบบนะครับผมก็คือเวลาที่เป็นจุดรวมพลนะครับผมซึ่งจะเป็นจุดที่เอาไว้ออกจากในโหมดนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีอันนึงที่เป็นตัวของเครื่องเจาะนะครับผมในโหมดนี้มันจะมีเอ่อเครื่องเจาะที่จะทำให้เกิดพายุขึ้นมาอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเราทำลายตรงนี้ไม่ทันตามระยะเวลาที่มันนับถอยหลังนะครับผมไอตัวเครื่องเจาะเนี้ยมันก็จะสร้างพายุขึ้นมาในบริเวณที่มันมีตัวเลขนี้อยู่นะครับผมซึ่งมันจะทำให้ไอในส่วนของตัวพายุเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเลือดเรื่อยๆถ้าเราอยู่ในวงพายุนะครับผม สำหรับในส่วนของเสาพวกนี้นะครับผมท่านผู้ชมจะตีหรือไม่ตีก็ได้นะครับผมแต่ในเกมนี้ผมจะลองทำแบบไม่ตีดูนะครับผมถ้าซึ่งถ้าเราไม่ตีเนี่ยก็จะทำให้ตัวของในแบบนี้มีพายุมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นในเกมนี้ค่อนข้างยากนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ทีนี้นะครับผมเมื่อเราเล่นเกมมาได้ในจุดหนึ่งนะครับผมทีนี้เราจะสามารถเรียก AirDrop ตรงนี้ได้นะครับเรียกจรวดเนาะไม่ใช่ AirDrop นะ จรวดตัวนี้จะเป็นจรวดที่จะลงมารับของที่มีในกระเป๋าของเราอยู่นะครับผมเพื่อที่ว่าถ้าเราเวลาเราตายหรือว่าเราเล่นภารกิจไม่ผ่านนะครับมันก็จะมีของยังเหลืออยู่นะครับผม เอาแต่ที่ผมเรียกจรวดมาผิดนะครับผมขออภัยนะครับ นี่จะเป็นจรวดนี้นะครับ นี่นะครับผม ตัวของ AirDrop ตัวนี้นะครับมันจะเก็บส่งของเนี่ยได้แค่เพียงสามชิ้นเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก่อนส่งท่านผู้ชมต้องดูดีๆนะครับ หลักๆแล้วเวลาผมส่งของเนี่ยผมจะส่งกล่องที่เป็นกล่องพวกนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกล่องที่ เราต้องการนะครับผม drop เงินค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวอย่างของตัวแท่นขุดนะครับผมที่ผมไม่ยอมทำลายเนาะก็จะทำให้เกิดพายุขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวพายุนะครับผมจะปรากฏขึ้นตามแมปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับผมเมื่อเราเล่นมาในระดับหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมสังเกตเห็นตรงด้านบนเนาะที่มีคำว่ากำลังเรียกใช้นะครับผมตรงตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเอาไว้ออกจากในแมปนี้นะครับผมซึ่งมันจะสุ่มเกิดนะครับผมอันนี้ก็สุ่มเกิดของขั้นไกลเลย นะครับซึ่งถ้าเราไม่ออกในแมปนี้นะครับผมของที่เราหามาทั้งหมดในเกมนี้ที่เราไม่ได้ส่งขึ้นยานนะครับมันก็จะหายนะครับผมเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วเวลาผมเล่นนะครับผมก็จะเล่นแค่เพียงระดับแรกนะครับผมจุด A เนาะแล้วผมก็จะรีบวิ่งขึ้นไปขึ้นยานออกเลยนะครับผมเพื่อทำรอบเนาะแต่สำหรับใครที่จะเล่นต่อก็ได้นะครับผมสามารถเล่นต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันจะมี จุดเรียกทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันเนาะซึ่งถ้าเราไม่สามารถขึ้นจุดเรียกตรงนี้ครบห้าครั้งได้นะครับผมตัวเกมก็จะทำให้เราเนี่ยแพ้ทันทีนะครับแล้วก็ไอ้ตรงจุดนัดพบหรือว่าไอ้จุดเรียกตรงนี้เนี่ยมันจะได้แค่ปาร์ตี้ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมหมายความว่าถ้าปาร์ตี้อื่นขึ้นไปก่อนของเรานะครับผมเราก็จะไม่สามารถขึ้นจุดนัดพบตรงนี้ได้นะครับผมก็จะต้องรอจุดต่อไปเกิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับผมผมแนะนำว่าให้มาเล่นกับคนที่เป็นคอมมูที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะครับผมไม่แนะนำให้สุ่มเนาะเพราะว่าถ้าสุ่มเนี่ยมันจะเล่นค่อนข้างยากนะครับมันจะคุมค่อนข้างยากเนาะเนี่ยยังมีบางคนของผมเนี่ยอยู่ในจุดเดิมอยู่เลยนะครับผม นี่นะครับซึ่งถ้าเราจะเรียกให้คนในทีมนะครับผมขึ้นไปในจุดลงพลเนี่ยเราสามารถที่จะกดเมาส์กลางนะครับผมเพื่อ mark ได้นะครับ แต่อันนี้ก็อยู่ที่ทางคนเล่นอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเขาได้ดูไหมนะครับถ้าไม่ได้ดูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับในเกมนี้นะครับผมอันนี้ผมเจอศัตรูแล้วนะครับผมซึ่งเป็นคนเนาะซึ่งถ้าเรามันเป็นคนเนี่ยมันจะขึ้นเป็นชื่อหุ่นที่ท่านผู้ชมเห็นตามรูปเลยนะครับผม นะครับสำหรับในจุดนัดพบนะครับผมถ้าขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับแสดงว่ามีศัตรูยึดไปแล้วนะครับผมอันนี้เราเข้าไปไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องไปในจุดถัดไปนะครับ อ่าก็จะเป็นจุด B ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมถ้าเพื่อนเราเนี่ยดาวหรือว่าตายนะครับผมเราสามารถที่จะเรียกหุ่นลงมาชุบได้นะครับผมตามนี้เลยนะอันนี้ชุบฟรีนะครับผมไม่เสียตังค์เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับในหุ่นชุบเนี่ยมันเรียกได้แค่เพียงหุ่นเดียวเท่านั้นนะครับผม เพราะงั้นถ้าเวลาเราเล่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราตายคู่ใช่ไหมก็จะเรียกอีกคนหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวอีกคนหนึ่งก็จะกดหุ่นมาชุบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้หุ่นมาแล้วนะครับผมถ้าเป็นผมเล่นเนี่ยผมก็จะกด กลางโล่นะครับผมแล้วก็กดยึดฐานทันทีหนึ่งเลยนะครับผม นี่ทีนี้นะครับพอเวลามันมีคนตีถ้าเรากลางโล่เนี่ยมันจะยิงไม่เข้านะครับนี่ถ้าเรากดตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นนะครับก็ถือว่าผ่านภารกิจผ่านเสร็จสิ้นนะครับผมซึ่งปกติแล้วอันนี้ถือว่าเกมนี้โชคดีนะครับผมที่ผ่านมาได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมปกติจะผ่านได้ค่อนข้างยากมากนะครับผม หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วนะครับผมไอของที่เรา drop มาจากในด่านเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราสามารถที่จะ นำของแล้วก็เข้ามาที่ห้องเก็บของแล้วก็เปิดดูของได้เลยนะครับอันนี้ผมได้ลายสติกเกอร์มานะครับผมประมาณนี้นะครับค่อนข้างสวยเลย นะครับแล้วก็ตัวของกล่องนะครับที่เป็นกล่องเงินเนาะ อ๋ออันนี้เป็นกล่องสติกเกอร์นะครับขอโทษทีนะครับ สำหรับในโหมด Mashmak เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมผมเสริมอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของหุ่นเนาะหุ่นที่ผมแนะนำให้เอาไปเล่นในโหมดนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นหุ่นที่เคลื่อนที่ได้ไวหรือว่ามีโล่ป้องกันตัวเองนะครับผมอันนี้ในกรณีที่เราไปเล่นในตัวของโซโล่นะครับถ้าเราไปเล่นโซโล่เองหรือว่าไม่ได้เอาทีมไปด้วยเนี่ยแนะนำให้เล่นหุ่นที่เคลื่อนที่ได้ไวๆหรือว่าหุ่นอย่างตัวที่ผมเล่นก็ได้นะครับไม่แนะนำให้เอาตัวของเทียร่านะครับหรือว่าเซตโก้นะครับผมเซตโก้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าสองตัวนี้มันเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าเนาะแล้วเวลาเคลื่อนที่ช้าเนี่ย map มันกว้างค่อนข้างกว้างเวลาที่เราไปตามเพื่อนหรือตามอะไรเนี่ยมันจะตามไม่ทันเอานะครับผมซึ่งถ้าไปในจุดหนึ่งที่ผมเคยเจอเนี่ยก็คือเพื่อนขึ้น checkpoint ไปหมดแล้วแล้วผมตาม checkpoint ไม่ทันอันนี้ผมก็ภารกิจ fail ไปเลยนะครับผมก็อันนี้สำหรับใครที่เล่นโซโล่ก็ดูไว้เป็นแนวทางอีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับใครที่มาเป็นทีมก็อาจจะเล่นของเทล่าหรือเซตโก้ไปได้เลยแล้วก็ตกลงกับในเพื่อนอีกทีหนึ่งว่าเราจะเล่นตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้ายิ่งเล่นเป็นทีมก็จะเอ่อเก็บแต้มแล้วก็มีโอกาสชนะได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากถามอะไรหรือว่ามีการพูดข้อมูลผิดประการใดสามารถคอมเมนต์ถามไปทางด้านล่างได้นะครับผมถ้าผมเห็นก็จะมาตอบแล้วก็จะมาแก้ให้นะครับแต่ถ้าบางอย่างผมไม่รู้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ